ทำอะไรอ่ะ
เอ้า จะไปไหนกันอ่ะ
นี่เป็นใครเนี่ย
เอ้า
ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ลูกคนเล็ก
หายไปนานนะเราอ่ะ
หายไปนานแล้วสละบัลลังก์
เหรอ
สละ
นี่ไปทำธุระเหรอ
พี่จ๋าน้องถ้าพี่จะไปอ่ะให้ฉันไปด้วยได้ไหม
จะไปได้ยังไงในเมื่อพี่เองจะเดินทางเป็นทหารภายในเมือง
นี่พี่รู้ไหมหากพี่เป็นทหารชายชาตินักรบฉันเนี่ยมาแย่สีอ่ะก็พอจะไปรับใช้ตกทัพได้นะ
เอาล่ะพญาศรีพี่ไปไม่นานถ้าหากว่าพี่เป็นทหารเสร็จแล้วพี่จะกลับมาเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนแล้วกันนะพี่ร้อนมากเลยซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเหนื่อยแล้วโชคดีนะ อะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ทำไม
ช่วยหน่อยละร้อนเลย
เดี๋ยว มันขาดแคลนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มากเลยเนี่ยไม่ได้สัมผัสกลิ่นตัวผู้ชาย
นี่ ปล่อยอยู่นี่นะ
โอ้
เป็นไงอ่ะ
นี่มึงใช้น้ำหอมตาที่พรสป่ะเนี่ย
เฮ้ย
เค็มเชียร์กินมึงละ
นี่เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิดนะ
นี่พระเอกใช่ไหมเนี่ยหอมขนาดเนี้ย
เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิด
เขาจะผิดว่า
อะไร
สกูถอยหลัง
เขาจะรับรางวัล
อ้าวกูนึกว่าจะหนี อย่าหนีกูเลยให้กูสักคนนึงเถอะ ดูสิเนี่ย ทหารเยอะแยะมากมายลูกศิษย์ราชครูเนี่ยไม่ถูกตาต้องใจเลยถูกอยู่คนเดียวองค์ดำนี่แหละ
อะไรดำ
อ้าว
เคยเห็นเหรอ
อย่าบอกนะว่าไม่ดำอ่ะ
ไม่ดำ
นี่ จะมาพูดว่าไม่ดำ
ทำไม
ปีหลีขนาดนี้
อะไรนี่ อะไรของเธอเนี่ย
พี่จาน้องพี่รู้ไหมว่าสีเนี่ยไม่ไหวแล้วสีอยากมีผัวสีขันให้หมดแล้วเนี่ย
แล้วมาคันอะไรตรงนี้เนี่ย
ช่วยกันเกาเลย
นี่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านราชครูมาเห็นเข้า
ไม่มีอะไรหรอกฉันน่ะรักพี่ในใจแท้จริงหากพ่อครูรู้เขาจะได้ตกลงปรงใจให้ฉันเป็นเมียพี่ไปเลย
แต่พี่ไม่ได้รักแม่ยาสีทุกวันนี้สิ่งที่พี่ตั้งใจก็คือเป็นทหารภายในเมืองหลวงเพราะฉะนั้น
รู้แล้วว่ามึงต้องบอกแบบนี้
พี่ยังไม่อยาก
อะไรติดคออะไรติดคอ
เดี๋ยวพี่ยังไม่อยากตอนนี้ไปถอยไป
เช
เดี๋ยวนี่หายไป
ขอลองสัก5 นาที
เดี๋ยวก่อน หายไปตั้งนานอ่ะมีเพลงใหม่ๆกว่านี้ไหม อะไร อยู่กับนพรัตน์มาตั้งนาน ไอเราก็คิดว่าหายไปหลายเดือนแล้วน่าจะมีเพลงใหม่ๆมามั่ง
กูก็นึกว่าอยากจะรื้อฟื้นงานเก่าไง
ไม่เอาเพลงใหม่ของใหม่ๆเลย
ใหม่เลยเหรอ
ถ้าหากว่าใหม่เนี่ยอาจจะตกลงปรงใจด้วยก็ได้
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
โอ้โห
เป็นไงมีอารมณ์ไหมเพลงเนี้ย
ไม่ขึ้นเลย
อะไรไม่ขึ้น รู้ไม่ขึ้นเหรอ
อารมณ์ไม่ขึ้นเลย
อ๋ออารมณ์ไม่ขึ้นเลยโอ้ยอย่างมึงนี่ยังฟอขนาดนี้เลยไม่ต้องพลังก็ตายเลยลง รุ่นมึงเนี่ยเด็กนี่ยังฟอบอกไม่ขึ้นแล้ว
ไป คุณมาลีลา
ชอบมาก
เอาโห ปีไหนวะเนี่ย ดนตรีนี้ใช่ไหม
เขามารีมิกใหม่แล้ว
เหรอ
มึงรู้ไหมเพลงนี้ใบเตยเข้ามาร้อง
อ๋อ
รูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ยถามหน่อยสิชอบมาชอบมาชอบมา
อะไรของเธอเนี่ยฮะ
ชอบมา 3 4 24 3มา100 กว่าบาทชอบมาชอบ
ทำไมเนี่ย
ชอบมาชอบมาชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องรักของราคารักกันของกันมันไปตรงวัดลงตารักจริงนะจ๊ะหาว่าไม่จริง
ถอยไปดีกว่า อย่าทำน่าเกลียดนะ เฮ้ย
บอกจริง จังหวะจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ อะไรของมึงเนี่ย ไม่ไหว โอ๊ยเอาลุกไม่ได้แล้ว
ฮะ ช่วย
เต็มหน้าเลยแม่
ชอบอ่ะดิ
โอ้โห เนี่ยพอเป็นลมแล้วมียาดมฉันดูคุณค่อยชื่นใจหน่อย หอมจังเลยนะเมื่อกี้
ไหนบอกว่าเหม็นไงเปรี้ยวไหมเหรอ อะไรเนี่ยฮะ
หอมขนาดนี้ ต้องซักให้ดมก่อน ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องรักของราชันรักกันชอบกันเราไปต้องฝันลงไปรักจริงนะจ๊ะหาว่าไม่จริงไม่ชอบบอกจริง
โอ้โห
เอาแล้วก็ หลอกกันนะ
ถอย พี่บอกให้ปล่อยไง พี่บอกให้ปล่อยไง ยังอีก
อารมณ์มันพาไป
บอกให้ปล่อย
อารมณ์พากูปล่อยนานแล้ว
อะไร
กูปล่อยนานแล้ว
โถ่
โอ้
นึกว่ายัง
เอ๋ พระเอกแล้วดูเอวดี
มันชิน
เอวเด้งดึงเด้งดึงเป็นสปริงเลยนะ
กลับไปดีกว่า
ฉันไม่กลับ
บอกให้กลับไง
วันนี้เราไม่ได้เป็นผัวฉันฉันไม่มีวันกลับ
นี่
โอ้ย แหม